บอกเลยนะคะว่าโมเมนต์ความจิ้นความฟินเนี่ยมีออกมาให้แฟนคลับชาวด้อมได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตข้ามประเทศอย่างหนุ่มไทยสุดติสแน็กชาลี กับสาวเกาหลีสุดน่ารักอย่างกามิน ที่จุดเริ่มต้นของคู่นี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันดีนะคะว่าหนุ่มแน็กเป็นคนเปิดทางพาแฟนคลับชาวไทย ได้ไปติดตามดูไลฟ์ของสาวกามินค่ะ จนทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นสาวฮอตอีกคนหนึ่งบนโลกโซเชียลไปแล้วไม่ว่าจะออกมาไลฟ์กี่โมงกี่ยามเนี่ยก็มีแฟนคลับชาวด้อมเข้ามาติดตามดูกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งพอได้เห็นแล้วนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวกามิน ถึงตกหัวใจแฟนๆไปได้มากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่าความน่ารักสดใสแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเธอเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนที่ได้เห็นเนี่ยก็ต้องมีรอยยิ้มไปตามๆกัน โดยเฉพาะหนุ่มแน็กของเรานะคะ ที่บอกได้เลยว่าโดนตกหนักมาก เข้าไปส่องไปดูไลฟ์ของสาวอยู่บ่อยๆ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยจะไม่ได้ไปไลฟ์กับกามินด้วยก็ตามค่ะ แต่ถ้าวันไหนคู่นี้ได้ออกมาไลฟ์ด้วยกันนะคะ ก็มักจะเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยๆทำเอาแฟนคลับหลายคนเนี่ยเชียร์กันหนักมาก อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่จริง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าถ้าสาวกามินมาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยได้มาเจอกับแน็กได้มาพูดคุยเรียนรู้กันเนี่ยความรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนแล้วจะมีสิทธิ์พัฒนาไปเป็นคู่จริงกันได้มากเท่าไหร่ล่าสุดหนุ่มแน็กได้ออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ก็มีบางช่วงบางตอนที่เจ้าตัวได้พูดถึงครั้งแรกที่ได้เห็นสาวกามินในไลฟ์ นอกจากนี้นะแน็กยังได้ cover ท่าทางการพูดของกามิน ชนิดที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป๊ะมากๆ รู้เลยว่าเจ้าตัวเนี่ยเก็บทุกรายละเอียด ตามดูไลฟ์ของกามินบ่อยมากแน่ๆค่ะ งานนี้แฟนๆที่ได้เห็นเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นนะคะ บางคนก็บอกว่ากามินเห็นตอนแน็กชาลีล้อเลียนไหมครับเนี่ย เหมือนนายหญิงจะคิดถึงท่านแล้วนะ แม่ทัพบางคนก็แซวว่าพอน้องเข้ามาทำเขิน พอน้องออกไปปั๊บล้อเลียนใหญ่เลย เล่นสหายง่วงเลย ระวังเขาจะเห็นเข้าไปล้อเลียนเขาเนี่ย แล้วก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ ว่าแล้วก็ตามไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะว่าหนุ่มแน็กเนี่ยเขาจะ cover เป็นสาวกามินได้เป๊ะขนาดไหน
Oh my god โอ้โอ้ อา อันนี้กูแล้วเลยอ้า เหมือนปะล่ะ จำหน้ากันผมจำหน้ากันป๊าบแบบตอนแรกเลยนะครับที่เราเห็นเขานะครับ Thank you thank you thank you thank you โอ้ พวกเราทุกคนตำไทยพวกเราทุกคนอ่า ชาลีชาลี family ชาลี family สามอาทิตย์มันไวจริงๆเลยนะ มัดจุกก็เหมือนเลยเด้อืมเดี๋ยววันไหนผม cover เป็นกามินนะครับก๊อปปี้เป็นกามินนะครับผม แล้วก็มานั่ง thank you thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Bright Entertain ข่าวบันเทิงครบรส ครอบคลุม ขุดเจาะทันใจ พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนในทุกวัน การันตีไม่พลาดประเด็นเด็ด เรียว เร็วก่อนใครอย่างแน่นอน รวมไว้ให้ที่นี่แล้ว Bright Entertain ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bright Today Facebook TikTok และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารวงการบันเทิงแซ่บๆอย่างแน่นอนค่ะ